สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยหอมกันอีกแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร เริ่มแรกนะคะ เราก็ทำคาราเมลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ตามจำนวนที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เราจะต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเกิดเป็นคาราเมลแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสีจะออกเหลืองๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่ภาชนะนะคะ เทใส่พิมพ์ของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่หรือว่าเป็นพิมพ์ขนาดกลางแบบไหนเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตีส่วนผสมของไข่ กับน้ำตาลทรายกันนะคะ ในนี้จะมีไข่ไข่ไข่แดงนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลทรายค่ะ ตีไปจนข้นฟูขาวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทยอยใส่ ตัวที่เป็นกล้วยหอมนะคะ ทยอยใส่เข้าไปเรื่อยๆค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ เราปีเราเราจะทยอยเทส่วนของน้ำมันนะคะ แล้วก็นมนะคะ ค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆขั้นตอนนี้ค่ะ อ่าเราหันกลับมานะคะ เราจะปาดกล้วยนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ วางในพิมพ์ของเรานะคะ จนครบหมดทุกพิมพ์ค่ะ นะคะ อันนี้เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดตามที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทนะคะจำนวนเอ่อเทแป้งส่วนที่เราทำไว้นะคะ ที่เป็นเนื้อเค้กลงไปนะคะ อันนี้วันนี้พี่ยุไม่ได้ชั่งนะคะ จะใช้เป็นพิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์ค่ะ จำนวนสี่พิมพ์นะคะ ก็เราก็จะเทไปแบบนี้เลย พอได้หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเข้าอบ นำเข้าอบไฟอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็จะได้เค้กคาราเมลหน้าตาแบบนี้นะคะ นำออกก่อนที่เราจะนำมาใส่กล่องเพื่อนๆต้องวางให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ สำหรับเมนูกล้วยหอมคาราเมลในวันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใส่ถ้วยฟอยล์หรือกล่องพิมพ์สวยๆได้ค่ะ ก็ฝากเป็นหนึ่งไอเดียสำหรับมือใหม่ทุกคนค่ะ